สวัสดีครับคุณซาซ่า
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราอยู่ที่โซนไหนของเขาใหญ่ครับ
วันนี้นะคะเราอยู่ที่บ้านเลือดไทยค่ะ
คุณซาซ่าพาคุณผู้ชมมาชมอะไรครับวันนี้
วันนี้นะคะซาจะพามาชมบ้านที่ได้วิวด้านหลังอ่ะเขาใหญ่ชัดๆเต็มๆแบบนี้นะคะ เขาใหญ่ชัดๆเต็มๆแบบนี้นะคะ
ครับเขาอยู่โซนไหนของเขาใหญ่ครับ
บ้านหลังนี้นะคะเขาอยู่บ้านเลือดไทย บ้านเลือดไทยเนี่ยเขาตั้งอยู่ที่ตำบลหมูสีอำเภอปากช่องนะคะ
ครับ
หลังนี้เลยนะคะ หลังนี้เลย
ครับ คุณซาซ่าบ้านเลขที่เท่าไหร่ครับ
ตอนนี้บ้านเลขที่หลังนี้นะคะ141หมู่9ค่ะ
ขึ้นบ้านเลือดไทย
ใช่เขาอยู่บ้านเลือดไทยนะคะ
มองในเรื่องของทำเลเขาห่างจากเส้น3052ไม่ไกลนะครับแต่ถ้าเรามองในเรื่องของอากาศเนี่ย
ใช่
ตั้งแต่กม14กม15ของธนรัตน์นะครับไปจนถึงวัดมกุฏเนี่ยเป็นทำเลที่อากาศดีมากนะ
ค่ะ ใช่
คุณซาซ่าพาคุณผู้ชมเดินเข้าไปดูในบ้านหน่อยครับ
ได้ค่ะเดี๋ยวซ่าก็จะบอกรายละเอียดไปเรื่อยๆเลยนะคะก็คืออันนี้คือเป็นบ้านสามชั้นด้วยกันนะคะ มีชั้น1ชั้น2แล้วก็ชั้น3
ครับ
ส่วนด้านล่างเนี่ยก็ด้านข้างเนี่ยคือสามารถจอดรถได้2คัน แล้วฝั่งด้านหลังเนี่ยเขาก็จะเป็นสนามหญ้าเอาไว้สำหรับแบบเดินเล่นหรือทำสวนเล็กๆเนี้ยก็ได้
ครับ โอเคคุณซาซ่าพาขึ้นไปชมบ้านก่อนครับ
ค่ะเดี๋ยวซ่าพาขึ้นไปชมข้างบนนะคะ โซนบ้านเลือดไทยโซนนี้นะคะ จะเป็นส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นบ้านพักตากอากาศ แล้วก็จากจุดนี้นะคะ วิ่งไปเซเว่นตรงคลองดินดำอ่ะเพียงแค่1กิโลเท่านั้นเอง แล้วก็ห่างจาก
ครับ
ทอสกาน่าน่ะแค่4กิโลเท่านั้นเองค่ะ
ครับ
ค่ะ แล้วถ้าเราวิ่งไปที่คีรีมายาก็7กิโลเองนะคะ แล้วถ้าจากตรงนี้ไปด่านเขาใหญ่ก็12กิโลเท่านั้นเองค่ะ
โอเคงั้นคุณซาซ่าพา คุณผู้ชมขึ้นไปชมบ้านกันครับ
ใช่ไปตามซ่ามานะคะ
คุณซาซ่าเราอยู่ชั้นไหนของบ้านครับ
ค่ะตอนนี้ก็คือเราอยู่ชั้นหนึ่งนะคะ เดี๋ยวตามซ่ามานะว่าข้างในเนี่ยมีอะไรบ้าง
ชั้นหนึ่งนะครับ ครับ
ค่ะ
ชั้นนี้ก็จะเป็นห้อง living room นะครับสำหรับครอบครัวมาอยู่ด้วยกันนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ก็จะเป็นห้อง อันนี้คือจะเป็นห้องแบบนั่งเล่นนะคะ
นี่มุมมีโซฟามี
มีมุมมีโซฟาก็จะเป็นห้องแบบสำหรับครอบครัวนะคะแล้วก็โซนนี้ก็จะเป็นโซนแบบทานข้าว
ครับ
ส่วนครัวเนี่ยก็จะเป็นครัวแบบครัวนอกนะคะ ก็จะมีแบบว่าซิงค์มีแก๊สระบบทำกับข้าวคือจะอยู่โซนนี้อ่ะ
เป็นครัวเล็กๆอยู่มุมนี้นะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีตู้เย็นด้วย ไม่เพียงเท่านั้นนะคะ วิวค่ะ แค่วิวนะคะ วิวยังอลังเลย
ครับเราออกไปดูข้างนอกกันครับคุณซาซ่า
นี่คือ ใช่ เดี๋ยวตามซ่ามานะ ส่วนเฟอร์นิเจอร์ที่เห็นเนี่ยคือให้หมดเลยนะคะ
เฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างให้หมดนะครับรวมทั้ง
ใช่
อะไรนะค่าโอนด้วยใช่ไหมคุณอาซ่า
ใช่ ค่าโอนเนี่ยก็ออกให้นะคะ
ออกให้ด้วยนะโอเค
ใช่ค่ะ เอา
อันนี้วิวชั้นหนึ่งนะครับก็สวยมากนะอันนี้ระเบียงด้านนอกของเขาใหญ่นะครับวิวนี้เลย
ใช่ค่ะ
สวยมากนะครับ
ค่ะ
นะ
แล้วก็สระว่ายน้ำนะคะอยู่ฝั่งนี้นะคะ แต่ถ้าต้องบอกก่อนว่าด้านหลังที่วิวเขาใหญ่เนี่ยคือเป็นทิศใต้
ครับ
ตัวบ้านเนี่ยเขาหันหน้าไปทางทิศเหนือนะคะ
ครับบ้านเลขที่เท่าไหร่นะครับคุณอาซ่า
บ้านเลขที่141ค่ะหมู่ 9
หมู่ 9นะครับ
ตำบลหมูสีค่ะ
ครับแล้ว
แล้วตัวบ้านเนี่ยสร้างมาได้แค่1 ปีเท่านั้นนะคะเป็นบ้านใหม่ค่ะ
ครับ
ที่เจ้าของเนี่ยก็ไม่ได้มาอยู่เลยแต่ว่าใหม่จริง
ด้านหลัง ครับด้านหลังก็จะเป็นสนามหญ้าใช่ไหมคุณอาซ่า
ๆใช่ค่ะด้านหลังก็เป็นสนามหญ้า
มุมนี้ก็จะเป็นสนามหญ้านะครับสวยมากนะแล้วถ้ามองขึ้นไปบนก็จะเป็นวิวเขาใหญ่นะครับ
ค่ะ อ่าใช่
แล้วก็มุมนี้นะครับก็จะมีสระว่ายน้ำอยู่นะ
มีสระว่ายน้ำในตัวนะคะ
ซึ่งก็ต้องเทควิวเขาใหญ่เต็มๆนะครับ
อ่าใช่ค่ะ
เหมาะมากนะครับสำหรับบ้านส่วนตัวสำหรับคนที่ต้องการบ้านสักหลังที่เขาใหญ่แล้วเข้ามาพักผ่อน นะครับหลังนี้ก็เป็นอีกหลังหนึ่งซึ่งต้องบอกว่าน่าสนใจมากนะในเรื่องของการสร้างบ้านก็สร้างได้1ปีนะครับแล้วก็พื้นที่150ตารางวาใช่ไหมครับเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดคุดแดงนะครับ
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ ค่ะ
อ่ะคุณอาซ่าเราไปดูชั้นต่อไปครับ
ชั้นต่อไปกันนะคะตามซ่ามาเลยค่ะ
ตอนนี้เราขึ้นมาอยู่บนชั้น2นะครับคุณอาซ่า
ใช่ค่ะ
ตัวชั้น2เนี่ย มีกี่ห้องนอนกี่ห้องน้ำครับ
ตัวชั้นสองเนี่ยเขาจะเป็นสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำนะคะ
ก็คือเป็นห้องน้ำแยกนะครับ
ใช่ค่ะห้องน้ำแยกระหว่างห้องนอนกับห้องน้ำเดี๋ยวเราเข้าไปชมห้องนอนแรกกันก่อนนะคะ
โอเคคุณอาซ่านำเลยครับ
อันนี้เราอยู่ชั้นสองนะคะอันนี้คือจะเป็นห้องนอน ไม่ใหญ่มากนะคะพอดีพอดี
ครับ แต่ก็แต่งไว้สวยนะครับ
อ่าใช่ค่ะ
ก็ ลงผ้าม่านลงอะไรไว้เรียบร้อยนะครับ
ใช่ ก็คือตัวห้องนอนเนี่ยก็คือในห้องอะทุกห้องมีแอร์หมด มีตู้เสื้อผ้ามีอะไรทุกอย่างหมดเลยนะคะ แล้วก็ตกแต่งไว้โอเคค่อนข้างที่จะสวยงามเลยนะคะ
ครับ
ไม่เพียงแค่นั้นนะคะด้านนอกเนี่ยเรายังเห็นวิวเพื่อนบ้านด้วยนะคะ
โอเควิวนี้ก็สวยนะครับ
ค่ะแล้วถ้าต้องบอกกันนะวิวฝั่งนู้นที่เราเห็นฝั่งนู้นน่ะก็คือเขาจะเป็นทางทิศเหนือนะคะ
ครับ
ค่ะแล้วก็เราเห็นตึกนั้นตึกคอนโดนู้นนะคะก็จะเป็นของคอนโดพญา
อันนั้นคือคอนโดพญาเขาใหญ่นะครับ
ใช่คือฝั่งนู้นน่ะจะเป็นพญานะคะที่มีบ้านอยู่ฝั่งนู้นนะคะแล้วรั้วเขาติดกับพญานะคะฝั่งนู้น
ครับ โอเค ครับคุณจะทราบไปดูอีกห้องหนึ่งครับ
อ่า ต่อไปเราดูห้องต่อไปนะคะห้องนอนที่สองนะคะก็คือห้องนี้ ห้องนอนที่สองเนี่ยวิวก็จะเป็นวิวเดียวกันเลยนะคะ เป็นห้องนอนที่แบบโล่งๆโปร่ง
ห้องไม่ใหญ่มากนะครับห้องไม่ใหญ่มากก็
ใช่ค่ะไม่ใหญ่แล้วก็ไม่เล็ก
สำหรับจริงๆแล้วก็บ้านหลังนี้เหมาะสำหรับการมาพักผ่อนจริงๆนะครับห้องไม่ได้ใหญ่มาก
ใช่ค่ะ
อ่ะ มีชั้นสองมีสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำ
อ่าใช่ค่ะ
นะครับอ่ะคุณทราบพา
อ่าชมห้องน้ำกันนะคะ
ชมห้องน้ำหน่อย
ก็คือข้างบนเนี่ยเขาจะเป็นสองห้องนอนแล้วก็แยกห้องน้ำนะคะ อันนี้คือเป็นห้องน้ำนะคะ
ครับ
ห้องน้ำเนี่ยก็ถือว่าโอเคทราบว่า พวกกระเบื้องพวกอะไรเงี้ยก็คือมีแต่ของแบบมีคุณภาพนะคะเกรดเออะค่ะ
ครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูชั้นสามกันนะครับคุณซ่า
อ่าค่ะเดี๋ยวชั้นสามนะคะเดี๋ยวตามภาพมา ค่ะตอนนี้เราอยู่บนชั้น3นะคะแต่ซ่าจะพามาชมว่าชั้น3เนี่ยเขาจะเป็นห้อง master room ห้องใหญ่เลยนะคะไม่เพียงเท่านั้นนะคะยังได้วิวสวยๆวิวเขาใหญ่เต็มเต็มเลยนะคะวิวเขาใหญ่เต็มเต็มเลยนะคะเข้ามาเลยค่ะ
ครับ ก็คือว่าเป็นห้องนอนใหญ่แล้วก็
ใช่
มี terrace สำหรับดูอยู่เขาใหญ่ด้วยใช่ไหมครับ
อ่า ใช่ค่ะ นี่ก็จะเป็นห้องนอนใหญ่นะคะ ก็คือเป็นชั้นที่3ก็คือในห้องอะเขาจะมีแอร์พร้อมเลยนะคะก็มีห้องน้ำในตัว
ครับ
เดี๋ยวก่อนที่จะไปดูข้างนอกเนี่ยเราดูรอบๆภายในห้องนอนกันก่อนนะคะ
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวลองแพนกล้องให้คุณผู้ชมดูก่อนนะครับ คุณจะทราบว่าคุณผู้ชมไปดูวิวข้างนอกหน่อยครับ
ได้ค่ะเดี๋ยวตามซ่ามานะ นี่มาแล้วนะคะ วิวนี้คือเป็นวิวเขาใหญ่
เต็มใบเลยนะครับ
เต็มใบเลยนะคะ ก็คือซื้อบ้านหลังเนี้ยต้องบอกเลยว่าไม่ผิดหวังเรื่องวิววิวเขาใหญ่เนี่ยต้องให้เขาเลยนะคะ
ใช่คุณอาซ่า ซึ่งต้องบอกอย่างนี้ครับว่าวิวสวยเนี่ยโซนบ้านเลือดไทยเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งทำเลที่ วิวสวยมากนะครับสภาพวิวของ
ใช่
ชั้น3นะครับก็จะได้วิวประมาณนี้นะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเคคุณอาซ่าเราเข้าไปดูห้องน้ำหน่อยครับ
ได้ค่ะเดี๋ยว มาดูข้างในเลยนะคะ
เฟอร์นิเจอร์นี่ทุกอย่างให้ใช่ไหมครับคุณอาซ่า
อ๋อใช่ค่ะเฟอร์นิเจอร์ที่เห็นเนี่ยครบพร้อมให้หมดทุกอย่างเลยนะคะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นอันนี้คือเป็นตู้เสื้อผ้านะคะ
ครับ
อันนี้จะเป็นตู้ค่ะตู้เสื้อผ้า ออกแบบมาก็กลมกลืนกับตัวบ้านจริงๆเลยนะคะเนี่ย
ครับ จริงๆตัวบ้านเนี่ยเป็นบ้านสร้างใหม่นะครับสภาพยังดูดีทุกอย่างอยู่นะครับ
ใช่ค่ะ ยังดูดีทุกอย่างเลยนะคะอันนี้จะเป็น
อันนี้เราเข้ามาในห้องน้ำ
ห้องน้ำ
คุณอาซ่าเราพามาชมด้านหลังบ้านใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะนี่จะเป็นตัวสนามหญ้าด้านหลังของตัวบ้านนะคะ
จริงๆวิวระดับนี้ก็ยังสวยอยู่นะครับคุณอาซ่า
ใช่คือถ้าเราวิวที่ซ่าอยู่ตรงสนามหญ้าเนี่ย ซ่าก็ยังมองเห็นเขาใหญ่อันนี้คือฝั่งนี้เขาใหญ่ไฟ
นะมุมนี้จะเห็นบ้านเป็นบ้าน นะครับ3ชั้นนะ ครับ ก็ชั้นล่างนี้ก็จะเป็น สำหรับทำ activity ต่างๆนะครับสำหรับครอบครัวนะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีสนามหญ้าด้วย
ใช่ใช่
ครับ คุณอาซ่าสรุปให้คุณผู้ชมฟังหน่อยครับ
ได้ค่ะเดี๋ยวทราบสรุปให้ฟังนะคะ บ้านตัวบ้านนะคะเอกสารสิทธิ์เขาเป็นโฉนดเนื้อที่150ตารางวานะคะ พื้นที่ใช้สอยเนี่ย217.9 ตารางเมตรมีทั้งหมด3ห้องนอน3ห้องน้ำแล้วก็มีสระว่ายน้ำ1สระแล้วก็จะมีครัวเป็นครัวฝรั่งส่วนตัวบ้านเนี่ยบ้านเลขที่141หมู่9นะคะขึ้นตำบลหมูสีทั้งหมดก็คือเปิดขายในราคา 10.9 ล้านบาทค่ะ
โอเคครับก็เป็นบ้านสร้างใหม่ที่น่าสนใจมากนะครับทั้งได้บ้านสร้างใหม่ด้วยแล้วก็ได้วิวด้านหลังคุณซาซ่าด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะครับคุณผู้ชมท่านใดสนใจนะครับลองติดต่อคุณซาซ่าเข้ามาเพื่อเข้าชมบ้านนะครับ
ค่ะต้าก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดชมคลิปมาใหม่นะคะเดี๋ยวเราพบกันใหม่นะคะบ๊ายบาย